玄関マット。
เกงกันบะโตะก็คือพรมค่ะ
柵。
ซาคือแปลว่ารั้วนะคะนะ
椅子。
อิซึเก้าอี้ค่ะ วันนี้จะได้นั่งไหมคะจำไม่ได้สักทีว่ามันแปลว่าอะไรนะคะนะ ถ้าไปร้านขายของเนี่ยของคนญี่ปุ่น อ่า บอกว่าอยากได้เก้าอี้เนี่ยเขาจะหาให้เจอสักทีไหมล่ะคะนะ
看板。
คัมบังก็คือป้าย
精算機。
เซซันกิก็คือตู้หยอดเหรียญสำหรับนะคะนะ
橋。
ฮาชิแปลว่าสะพานค่ะ เรียบร้อยค่ะนะ ทีนี้เราน่าจะมีเหรียญพอแล้วหรือเปล่าคะนะ ลองไปดูที่ตู้กาชากันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ และข้างในลูกกาชาก็คือ ฟิลเตอร์ปลาเหรอคะ เป็นยังไงคะ ฟิลเตอร์ปลา อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ มันสวยหรือเปล่าคะนะ ดูแล้วรู้สึกแปลกๆค่ะ เดิมทีก็จำคำศัพท์ญี่ปุ่นยากอยู่แล้วนะคะ ถ้าเอารูปแบบนี้ทุกอันต้องมาถ่ายนะคะนะ ยากน่าดูเลยค่ะ
クレーンゲーム。
เครนเกมค่ะ อันนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะคะนะ นี่ค่ะ
落書き。
ราคุกาคิ เหมือนกับเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ละค่ะ พรม พรมเช็ดเท้าหรือเปล่าคะนะ ไม่น่าใช่นะคะ เดี๋ยวข้ามไปก่อนค่ะ
ガチャガチャ。
กาชาค่ะ
カフェ。
คาเฟ่ค่ะ มีอยู่ที่เดียวทั้งเมืองนะคะนะ
飲み物。
น้ำดื่มค่ะ ถ้าไปถ่ายตู้สาธารณะเราจะถ่ายได้ไหมคะ
自転車。
จักรยานค่ะ เจอสองรอบสามรอบแล้วนะคะนะ
卵。
ทามาโกะไข่ค่ะ มีอยู่ที่เดียวที่ขายไหมคะเนี่ย
桜。
ต้นซากุระค่ะ
帽子。
โกชิ อืม บันไดหรือเปล่าคะ เกมนี้ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามเอาคำที่มันอยู่ใกล้ๆกันด้วยค่ะ จะได้ไม่วิ่งไกลนะคะนะ ไม่ใช่ค่ะ
段ボール箱。花。
ดอกไม้ค่ะ
スーツケース。
ซุสเคสนะคะนะ ต้องเรียกว่าอะไรคะ กระเป๋าเดินทางไหมคะ ใช่ค่ะ ซุสเคสนะคะนะ มีอยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะนะ
城。
ชิโร่ปราสาทค่ะ ตั้งกล้องซูมมากๆเลยนะคะนะ